ถ้าคุณดื่มกาแฟทุกวันสุขภาพจะดีขึ้นหรือแย่ลงคิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่ค้างคาใจใครหลายๆคนนะคะในคลิปนี้เนี่ยพี่การมีคำตอบกาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการดื่มกาแฟเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าถ้าเราดื่มทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคอกาแฟห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะไปดูกันเลยค่ะ ในเรื่องของการดื่มกาแฟนะคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยดื่มอย่างถูกวิธีนะคะอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือว่าสุขภาพใจแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มผิดวิธีอันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแย่ลงได้นะคะซึ่งพี่การเนี่ยมีสามเช็คที่จะให้พวกเราเช็คนะคะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ถูกต้องการดื่มกาแฟก็จะทำให้สุขภาพดีแต่ถ้าหากว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกต้องก็จะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแย่ลงได้นะคะเช็คที่หนึ่งนะคะก็คือเราดื่มกาแฟดำเป็นหลักหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มกาแฟดำเป็นหลักนะคะไม่เติมครีมเทียมไม่เติมวิปครีมไม่เติมนมข้นหวานมากจนเกินไปนะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์จากกาแฟเต็มที่เลยนะคะหลักในการดื่มกาแฟดำนะถ้าให้พี่การแนะนำนะคะก็คือให้เราเนี่ยดื่มหลังจากที่ตื่นนอนแล้วสักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะอันนี้เนี่ยมีการศึกษาวิจัยโดยแพทย์ทางด้านสมองโดยตรงเลยว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มกาแฟหลังจากที่ตื่นนอนมาแล้วสักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะกระตุ้นการหลั่งโดปามีนให้กับร่างกายของเราจะทำให้เราเนี่ยตื่นตัวกระปรี้กระเปร่าสมองปลอดโปร่งและคิดงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ดื่มกาแฟดำเป็นหลักอันนี้คุณได้กำไรนะคะและถ้าหากว่าคุณเนี่ยดื่มกาแฟที่ผสมครีมเทียมผสมน้ำตาลผสมนมข้นหวานเยอะๆอันนี้ก็จะทำให้สุขภาพแย่ลงได้นะคะไปเลือกให้ถูกนะคะกับข้อที่หนึ่งและเช็คที่สองนะคะก็คือดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองไม่ว่าอะไรในโลกนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มมากเกินไปหรือว่าดื่มน้อยจนเกินไปอันนี้ก็จะทำให้เกิดผลเสียกับสุขภาพผลเสียกับร่างกายของเราได้นะคะซึ่งกาแฟก็เช่นเดียวกันนะคะปริมาณที่แนะนำก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อหนึ่งวันไม่ควรดื่มเยอะไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่าในกาแฟเนี่ยมันมีสารคาเฟอีนซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของการนอนหลับของเราได้นะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าตัวเองเนี่ยดื่ม สี่ถึงห้า แก้วก็ไม่ได้มีผลกับการนอนยังสามารถที่จะหลับได้แต่อันนี้มีการทดลองจริงๆนะคะตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มกาแฟเยอะจนเกินไปประมาณ สี่ถึงห้า แก้วต่อหนึ่งวันเนี่ยเวลาที่เราหลับคลื่นสมองของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของระยะเวลาของการตื่นตัวอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นการหลับที่ไม่มีคุณภาพนะคะเมื่อไหร่ที่หลับไม่มีคุณภาพเมื่อนั้นโกรทฮอร์โมนไม่หลั่งออกมานะคะในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆเนี่ยก็จะทำได้น้อยเป็นอย่างนี้ไปนานๆก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพแย่ลงได้นะคะเพราะฉะนั้นปริมาณที่แนะนำนะคะกาแฟดำ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อหนึ่งวันและที่สำคัญหลังบ่ายสองไม่ควรที่จะดื่มกาแฟแล้วนะคะเพราะว่ามันอาจจะกระทบกับการนอนของเราได้และมาถึงเช็คที่สามนะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะดื่มกาแฟให้ได้สุขภาพดีหรือทำให้สุขภาพแย่นะคะคือ การเช็คโรคประจำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่การเคยทำคลิปอย่างละเอียดเอาไว้นะคะ ว่าถ้าเราเป็นห้าโรคนี้เนี่ยเราห้ามดื่มกาแฟเด็ดขาดนะคะ ไปดูได้ตามลิงก์ด้านบนนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่จะให้เราเนี่ยเช็คว่าโรคประจำตัวอะไรบ้างที่มันไม่เหมาะสำหรับการดื่มกาแฟนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราดื่มกาแฟเนี่ยมันอาจจะทำให้โรคเหล่านั้นเนี่ยมันกำเริบมันรุนแรงอาการมันแย่ลงได้นะคะ อย่างเช่นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ คนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเรื้อรังนะคะ ในกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปรักษาโรคเหล่านั้นให้ดีขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยสามารถกลับมาดื่มกาแฟได้ตามปกตินะคะ ก็ครบไปแล้วกับสามเช็คที่จะให้พวกเราไปเช็คกันดูนะคะ ว่าดื่มกาแฟแล้วจะทำให้สุขภาพดีขึ้นหรือสุขภาพแย่ลง ถ้าดื่มอย่างถูกวิธีสุขภาพก็จะดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าดื่มผิดวิธีสุขภาพก็จะแย่ลงนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เช็คที่หนึ่งอยากให้พวกเราดื่มกาแฟดำเป็นหลักนะคะ ไม่วิปครีม ไม่นมข้นหวาน ไม่ครีมเทียม ไม่น้ำตาลเยอะจนเกินไปนะคะ อันที่สองดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แนะนำคือ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อหนึ่งวันนะคะ และหลังบ่ายสองไปแล้วไม่ควรดื่มกาแฟ เพราะว่ามันอาจจะกระทบกับคุณภาพการนอนของเราได้ และเช็คที่สามนะคะ ก็คือให้พวกเราเนี่ยไปเช็คโรคประจำตัวสักนิดหนึ่ง มันจะมีบางโรคที่เวลาที่เราดื่มกาแฟไปแล้ว มันอาจจะทำให้โรคเหล่านั้นเนี่ยอาการแย่ลงได้ เช่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ พวกกรดไหลย้อน หรือว่าอาการนอนไม่หลับเรื้อรังนะคะก็ไปเช็คกันนะคะ ทุกคนเราจะได้ดื่มกาแฟให้ได้สุขภาพดีกันทั่วหน้านะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ